เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มันสิบ่โงยซะบ่อยู่ทั้งโพนนี่นี่พี่น้อง อันเก็บผักเสียนนะพี่น้องจ๋า อือ หลายคักป้านี่อึ้งตึงอยู่ ย่านกล้องโงยกับพ้องนี่ พี่น้องเก็บผักเสียน อันหลายหลายแม่นเบิดพุ่นน่ะ เก็บไปคั้นส้มพี่น้องจ๋า กำลังพอดีเลย นะ เป็นโพนเนาะ เด้อพี่น้องมาเก็บผักเสียนน้ำยายแม่เห็นบ่ ไก่คักไก่แน่ งามงามพี่น้อง นั่งปลาผักเสียน ผักเสียนฝรั่ง แดดคักพี่น้องแดดคักแดดเนี่ย โอ้โอ้โอ้ตกโพนตกโพน โอ้จับกล้องเอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ตกโพนเราหันโอ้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  คุณน่ะ สิตกโพนพี่น้องจ๋า ผักเสียนฝรั่งเดี๋ยวยายแม่สิจับอันกล้องเอาเนาะ คุณน่ะแม่นเบิดนี่พี่น้องคุณ ป้าผักเสียน ให้สู้เบิ่งจ้ะคุณนะ ออกดอกแล้วแม่พี่น้องจ้าคุณนะ ผักเสียนอึ้งตึงอยู่ คุณนะมันออกดอกแล้ว อัน สิเว้าสูตรของยายแม่สู่ฟังนะพี่น้องสิบอกสูตรของยายแม่สูตรไว้กับสูตรมันเนาะคั้นผักเสียนเนาะพี่น้องจ้า สูตรของยายแม่นี่นี่ เก็บไปนี่เอาไปตากแดดไว้ให้มันยุบลงเนาะสูตรของยายแม่อันนี้เว้าปั่นฟังเนาะพี่น้องอืม เอาไปตากแดดไว้ ให้มันยุบจักหน่อยเวลาเฮามาคั้นน่ะมันจังคั้นง่ายมัน เออเราเอามาล้างบัดนี้ ล้างแล้วก็คั้น คั้นคั้นทิ่มจัก สองน้ำสามน้ำเฮาก็คั้นแล้วเฮาก็ล้างล้างล้างไปน้ำคั้นไปน้ำสินะพี่น้องเนาะ ค่ะผู้เพิ่นบ่อั่นบ่เคยเฮ็ดเนาะ สิเว้าปั่นฟังสูตรของยายแม่ บัดทีนี้เออ คั้น ล้างน้ำทิ่ม จักสองสามน้ำพอบ่ให้มีกลิ่นเพิ่นพู้นล่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้เฮาเอามาคั้นใส่ข้าวบัดนี้พี่น้อง คั้นใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งหรือข้าวเจ้า หุงก็ได้คันเฮาบ่มีเนาะ ใส่เกลือลงไป คันอยากกินไวหั้นน่ะก็ สูตรของยายแม่นี่นี่ คันอยากกินไวเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ต้มน้ำข้าวกับเกลือบ่ต้องไปเอาข้าวเป็ดที่ว่าหุงแล้วใส่พี่น้องต้มข้าวที่ว่าข้าวเราหุงแล้วนึ่งแล้วนะเอามาต้มใส่กับเกลือ ต้มไว้แล้วก็ให้มันเย็นแล้วเราคั้นเรา ต้มอันต้มไว้แล้วนะน้ำข้าวนั่นนะคันมันเย็นแล้วเราก็จั่งเอามาเทใส่พี่น้องเราคั้นผักเสี้ยนแล้วแล้วนะ เออเราจั่งเอามาเทราดใส่เลยบัดนี้ได้กินไวแบบนั้นนะพี่น้อง อืมสูตรของยายเมเด้อนี่เด้อ เออ บางคนเขาเจ้าสิใส่น้ำอิหยังน้ำซาวข้าวแต่ข้อยบ่ใส่ข้อยว่ามันมันสุไวพี่น้องใส่น้ำอันซาวข้าวน่ะภาษาอีสานเรามันสุไวมันบูดไวมันกินเก็บโดนบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง เออ ต้มข้าวต้มข้าวต้มน้ำเกลือมันเย็นแล้วเรามาเทใส่คันเราคั้นแล้วแล้วนะพี่น้องอันนี้ได้กินไว สองมื้อก็ได้กินแล้วอืม คันเราอยากเก็บกินโดนเราคั้นคั้นคั้นแล้วคั้นใส่แต่เกลือกับข้าวจั่งซี้นะพี่น้อง คั้นแล้วแล้วเราเอาแพ็คใส่ถุงแล้วเอาไปแช่แข็งไว้ก็ได้เวลาเราสิกินคิดอยากส้มผักเสี้ยนเด้จั่งซี้นะเราก็เอามาวางไว้จัก อันมื้อสองมื้อออกจากตู้แข็งมันน่ะพี่น้องมันก็สิส้มบัดนี้แซ่บ นี่แหละคือสูตรของยายเมเฮ็ดจ้ะ ยายเมเฮ็ดกินจั่งซี้ทุกปีทุกปีพี่น้อง นี่ น่ะกำลังพอดี คั้นเลยนี่นะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยนี่ ยายเมสิคั้นไว้ใส่ตู้แข็งไว้เวลาหมู่พวกมาเยี่ยมมายามจั่งซี้ก็เอาติดไม้ติดมือเมียนำจั่งซี้นะพี่น้องยายเมสิเป็นจั่งซั้น ลางเที่ยก็ไปหาหมู่อยู่ต่างจังหวัดพู้นอยู่ไกลไกลพู้นเขาก็เอาไปพี่น้องก็ขนไปเบิดล่ะไปแจกหมู่แจกพวกกิน เพิ่นแฮ่งคอมเมนต์มาอยู่ว่าเก็บผักคุมื้อซุมื้อเอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปกินล่ะพี่น้อง อืม มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บผักอันเสี้ยน อืม ตั้งใจมาหาเก็บผักเสี้ยนเด้มื้อนี้พี่น้องจ๋านี่ อืมพุ่นน่ะ มันออกดอกแล้วพุ่นน่ะดอกเพิ่นน่ะ ทั้งภูทั้งโพนพี่ ตั้งใจมาเก็บเอาผักเสี้ยนมื้อนี้ อันนี้คือพันธุ์สีอันนั้นนี่พี่น้องนี่ พันธุ์สีอันสีม่วงเพิ่นสิมีสองสองสายพันธุ์ผักเสี้ยนพี่น้องจ๋า เพิ่นสิมีสีขาวพร้อมอันนี้ สีม่วง เพราะว่าหมู่พวกเขาอยู่ในเมืองในนาเขาบ่มีเด้พี่น้องเขาบ่รู้จักฮอดผักเสี้ยนพู้นแล้วลางคน เจ้าเฮ็ดแต่งานเนาะ ข้อยก็คั้นไว้คั้นไว้ข้อยก็ยัดใส่ตู้ แข็งไว้แล้วก็ใส่กระติกน้ำแข็งไปสู่หมู่กินพู้นลางเที่ย พู้นอันนี้ก็ว่าสิเอาไปฝากหมู่พร้อมพู้นล่ะ อืม ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่รู้เดะผักเสี้ยนเขาเจ้าอยู่ในเมืองในนาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราศึกษาเรื่องผักเรื่องหญ้าเรารู้ว่าผักหยังกินได้บ่กินได้ แต่ว่าสิเก็บกับผักทุกอย่างทุกผักนะพี่น้องยายเมก็ เว้าปันฟังก่อนจ้ะ ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องผักมันคือกันหลายหลายเด้พี่น้อง ต้องศึกษาเบิ่งดีๆจ้ะหาข้อมูลเบิ่งดีๆเราจั่งเก็บกิน กินมามันท้องนอกท้องร่วง ถึงแก่ชีวิตได้เดะลางผักนะ ศึกษาหาข้อมูลดีๆ นี่งามงามนี่ จะไปคั่นส้มพี่น้อง ไปตัดยอดไปตัดเอาพุ่นงามงามมึงพายสุเบิ่งพุ่น โน่นโพนนี่พุ่น นกน้อยฮ้องจิ๊บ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  นกน้อยมาเป็นเพื่อน เก็บผักก็ศึกษาเบิ่งพี่น้องจ้ายายแม่นี่ศึกษาเรื่องผักเด้ จังว่าฮู้จักผักหลายพี่น้อง อืมเอาอีกก่อนบ่ว่าอวดโอ้เจ้าของดอก ไปศึกษาเรื่องผักนำพวกกลุ่มฝรั่งเว้าอีกก่อนเด้ออย่าฟ้าวรำคาญ ค่ะบางคนเพิ่นก็สิบ่ทันได้รู้ว่ายายเมคือรู้จักผักหลายแท้เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายคนอยู่คือรู้จักผักกิน ข้อยไปศึกษามา ตั้งโดนพี่น้อง ข้อยศึกษาตั้งแต่ข้อยบ่ได้ได้มาอยู่อั่น ตั้งแต่ข้อยบ่ได้มาอั่น อยู่เมืองนี้พู้นน่ะ แต่ก่อนข้อยอยู่อีกเมืองหนึ่งเนาะ อยู่ ศึกษามาข้อยจั่งมาเก็บผัก แล้วก็ซื้อตำรามา ศึกษาอยู่เรือนอีกพี่น้องจ้าซั่วข้อยสิได้เป็นซั่วข้อยสิรู้จักว่าผักอิหยังกินได้ บ่กินได้โอ้ย มันใช้เวลาโดนที่พี่น้องเนาะเอามาลองเบิ่งมานี่ เอามาลองกิน เก็บมาแล้วมาลองกินเบิ่งพู้นลางเที่ย มันแม่นบ่แม่นพู้น ซั่วข้อยสิได้มาเฮ็ด YouTube บัดนี้ข้อยบ่มั่นใจข้อยบ่มามาลง YouTube เดะพี่น้องผักแต่ละผักนี่ อืมข้อยสิตัดอันแก่ๆเพิ่นออกเอา มันหักเทื่อละก้านบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน งานคอร้าวโลด พู้น บ่อึดบ่อยาก มื้อนี้รู้สึกว่าเว้าหลายหลาย หลายคักหลายแน่ ลวกกินก็แซ่บเด้อพี่น้อง นี่แกงใส่ไก่ใส่ปลาใส่เนื้อหมกเนื้อหมู เก็บจนมือบัดพู้นน่ะยายเมมื้อนี้ นี่ นี่มันเป็นต้นแล้วไปคั้นส้มไว้แต่กินพี่น้อง ข้อยมักกินอยู่ส้มผักเนี่ยพี่น้องส้มผักเสี้ยนแต่ว่าส้มผักแนวอื่นข้อยกินข้อยเสียท้องเด้พี่น้องบ่มันเสียท้องดอกมันผิดท้องข้อยเป็นกระเพาะอะนะพี่น้องแต่ว่าข้อยก็คือคือกันเด้ผักเสี้ยนข้อยกินบ่ผิดท้องแหมพี่น้องจ๋าข้อยงึดหัวสิแตกแหม อืมข้อยงึด ส้มผักแนวอื่นข้อยกินพิษท้องแหมข้อยเฮ็ดส้มผักกอกผักกาดจั่งซี้น่ะข้อยมากินพี่น้อง โอ้ยเจ็บท้องว่าซั่นแนวข้อยเป็นกระเพาะเนาะข้อยเป็น อืมกระเพาะ เป็นอันนั้นนะพี่น้องแต่ใกล้สิเซาแล้วล่ะกำลังรักษา กรดไหลย้อน กระเพาะพร้อม แต่ผักอันนี้ข้อยกินเนี่ยบ่พิษท้องพี่น้องนี่ มันมีแฮงอื้อกินลงไปมันมีท้อง บ่เป็นหยัง แต่พวกผักกอกผักกาดนี่โอ้ย กินลงไปแล่นเข้าห้องน้ำโลด คันมื้อใดอยู่บ้านบ่ได้ไปเฮ็ดงานนี่กินโลดบ่เป็นหยังส้มผักกาดหั้นคันมื้อใดไปเฮ็ดงานบ่ต้องกิน แล่นเข้าแต่ห้องน้ำแล้วอือ สิพอแล้วล่ะพี่น้องได้หลายหลาย นี่มาเก็บเอาแต่นี้ล่ะ อืม อืมหลายโพดหลายโพดพุ่นทั้งนี้ก็หลายพุ่น พุ่น แม่นไปเบิดพุ่นน่ะพี่น้องพุ่น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ายายเม่พอแล้วล่ะหลายคักพุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะ มึงดูนี่คืองามแท้พุ่นน่ะ นี่ นี่ อ่อนๆอยู่นี่ พุ่น พันธุ์สีม่วง พุ่นน่ะ เป็นลำแล้วพี่น้องพี่น้องหลายคักหลายแน่ ผักเสี้ยนฝรั่งพี่น้องจ้า ยายเม่เก็บไปคั้นส้มก่อน โอ้ย เพิ่นถืกแดดเพิ่นละขึ้นไวเนาะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ ออกอยู่น้ำขัง หลายคักหลายแน่ แต่ป้าผักเสี้ยน แม่จะเอาไปคั้นส้มพี่น้อง คั้นส้มแซ่บๆกินกับป่น คั้น โอ้แดดออกแล้ว อืม พุ่น อุยุอะยะไปเรียกเอาอยู่บ้าน หลายคัก มีแต่ป่าผักเสี้ยน พุ่นน่ะกอนึงคืองามแท้ แดดออกมาแล้วร้อนแล้วเป็นลม จมพร้อมแล้วพี่น้องทั้งเก็บทั้งจมยายแม่ ม่วนอยู่ผู้เดียว อืม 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 พอแล้วพี่น้องจ้า พอแล้วจ้าพี่ตะปาผักเสียนเพิ่นกำลังจะออกดอกก็มีเพิ่นเพิ่นเกิดก่อนเพิ่นถึงจะออกดอกแล้วเนาะอืม อืมพุ่นน่ะ เพิ่นเกิดก่อนเพิ่นจะออกดอกแล้วพี่น้อง งามคักงามแน่